สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการบอกความรู้สึกไปใช่ไหมคะ ในส่วนของป .หนึ่ง เราจะเรียนทั้งหมดแค่ สี่ ความรู้สึกเท่านั้น เอาล่ะก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมกับคุณครู เรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า เด็กๆดูรูปแล้วเด็กลองตอบดูสิคะว่าจำได้ไหมว่ามีความรู้สึกอะไรบ้าง ไปเริ่มกันที่รูปแรกกันนะคะ เด็กๆดูรูปค่ะ อือหือ หน้าตาเป็นยังไง เบื่อใช่ไหม เบื่อภาษาอังกฤษว่าไงลูก I'm bored I'm bored ไปดูรูปต่อไป ไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้สดใสร่าเริงขนาดนี้ทุกคนต้องได้แล้วแหละ I'm อะไร สดใสมากเลยร่าเริงมากเลยมีความสุขก็คือ I'm happy I'm happy ไปต่อกันค่ะ อือหือ ดูสิ จะร้องไห้แล้วนะ เศร้าเสียใจขนาดนี้เราเรียกว่าอะไร I'm sad I'm sad สุดท้าย โอ้ยเหนื่อยมากเลย ดูหน้าสิไม่ไหวแล้ว กลับจากทำงานเหนื่อยมากเลย ออกเสียงค่ะ I'm tired I'm tired ได้แล้วนะ สี่คำสี่ความรู้สึก มาทบทวนก่อนนะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มที่คำแรกนะคะ เด็กๆ มีความสุขเราเรียกว่า I'm happy ออกเสียงค่ะ I'm happy ไปค่ะ รู้สึกเบื่อเราเรียกว่า I'm bored I'm bored ไปค่ะ ถ้าเกิดเหนื่อยเราบอกว่า I'm tired I'm tired สุดท้าย ถ้าเศร้าล่ะ I'm sad I'm sad ได้แล้วในส่วนของคำแสดงความรู้สึกนะคะ ทีนี้เด็กๆเตรียมเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อวันนี้คุณครูอยากจะรู้ว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า สามสิบสอง นะคะ เด็กๆจะเห็นหน้าแบบนี้นะลูกนะ เอาล่ะเด็กๆจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆติ๊กก่อนค่ะที่ด้านบนตรงนี้นะคะ เลือกความรู้สึกของเด็กๆก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเลือกแล้วเด็กๆก็วาดรูปประกอบที่ใบหน้าด้านล่างนะว่าเด็กๆเป็นอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรอยู่ในขณะนี้ วันนี้ไม่ยากใช่ไหมใช้เวลาสั้นๆ เราใกล้จะจบแล้วนะภาษาอังกฤษในเทอมแรกนะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรยากเลยเนาะอะยังไงคุณครูรอดูหน้าแสดงความรู้สึกของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อๆไปเนาะเด็กๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ